เลยค่ะ
ฮะหมดเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะราคาเท่ากันหมดเลย
อันนี้หกพันห้าเหรอพี่
ใช่
ต้นใหญ่แล้วนะเนี่ย เป็นฟุตกว่าแล้วเนาะเกือบสองฟุตแล้วว่ะ
แดดร้อน
อืม
ใช่ค่ะแดดร้อน
หกพันห้าหมดเลยเหรอพี่อันนี้ก็หกพันห้าเหรอ
ไอ้นี่นะหนูเอาสแลนบังมัน เพราะว่าบางทีแดดมันแรงแล้ว
ครับ โอ้ลายมันสวยนะพี่
ชอบแบบได้ค่ะเกาะต้นไม้ได้
แล้วก็กี่ใบวะเนี่ย ห้าหกใบเลยเนาะ
ได้หมดได้หมด
หกพันห้านี่คือหมื่นสองใช่ไหมพี่
แถวหลังหมื่นเดียว
อ๋อหมื่นเดียวข้างหน้าหมื่นสอง
ข้างหน้าหมื่นสามสองต้นริมพี่อะค่ะ
หมื่นสาม นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
อืมเออลายสวยจริง
สองต้นติด ต้นละหมื่นสาม
หมื่นสามพัน มอนสเตอร์มอนสเตอร์ล่าออเรีย
โอกิจะ
เปิดยังไงพี่เปิดกี่บาทอะเนี่ย
ข้างหน้าจะเป็นพันแปด
ตัวเนี้ย
ข้างหลังจะเป็นสองพันสองแถวหน้า
อ๋อทั้งสามต้นเลยจ้ะพี่ เลือกก็ได้เลย อ๋อด่างยันก้าน
แถวหลังจะสองพันสองแถวหน้าพัน
ยังไงนะยังไงนะครับ
อ่ามีสองแถวหน้าพันแปดค่ะสองแถวหลังสองพัน
อืมก็ราคาพันแปดไม่ไม่ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เนาะแล้วแต่ความสวยเนาะ
ใช่ แต่เนี้ยหนูทำเองไงก็เลยลดได้พี่ได้
ที่อยู่สมุทรปราการถูกปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมส่วนส่วนลุงดิ่งไม้ด่าง แปลว่าส่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดลิเวอรี่อย่างเงี้ยเนาะ อืม
ส่งปอนอค่ะ มีแก๊ปมีอะไรหมดถ้าไม่ไกลจากสมุทรปราการ